กิจกรรม ติดปะครอบครัวสุขสันต์
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาฝากกันอีกแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็คือ กิจกรรมครอบครัวสุขสันต์นะคะ เป็นการติดแปะกันอีกแล้ว เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราแปะอะไรคะ ตะกร้าผลไม้ใช่ไหม สัปดาห์นี้เรามาแปะครอบครัวของเรานั่นเองนะคะ ครอบครัวที่มีความสุขสุขสันต์ของเรานะคะ สังเกตนะคะ กิจกรรมนี้คุณครูจะมีใบงานให้ไปสองอย่างนั่นก็คือแผ่นรูป background กับสติกเกอร์นะคะที่เป็นรูปตุ๊กตานะคะ นักเรียนจะเอาตรงตุ๊กตานี้มาแปะลงไปใน background ที่คุณครูเตรียมให้ เดี๋ยวเราลองมาทำกันเลยนะคะ นักเรียนเห็นรูปตรงนี้ไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างสำหรับการแปะรูปให้เหมือนนะคะ สิ่งแรกเลยนักเรียนจะแปะรูปไหนก่อนก็ได้ แต่นักเรียนต้องแปะในลักษณะแบบนี้ อันนี้คุณครูแปะอะไรก่อนดี แปะคุณปู่ดีกว่า คุณปู่หรือคุณตาก็ได้นะคะ ที่นักเรียนเรียกนะคะถนัดเรียกนักเรียนก็แกะสติกเกอร์เลย ไม่ต้องใช้กาวนะคะ แกะง่ายๆ ให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้นะคะ แปะเสร็จแล้ว นักเรียนก็เอามาแปะตามตัวอย่างเลย คุณปู่คุณตาอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงต้นไม้ใช่ไหม ก็แปะลงไปแบบนี้ ว้าได้คุณปู่คุณตาแล้ว ต่อไปแปะใครดี คุณยาย คุณยายต้องอยู่ข้างๆคุณละ คุณตานะคะ นักเรียนก็แปะคุณยายลงไปเลย แบบนี้เห็นไหมคะ คุณตาคุณยายต้องอยู่ไหม คู่กัน นักเรียนบอกแล้วหนูจะอยู่ตรงไหนล่ะ อันนี้ไง นักเรียนก็มีเห็นไหมคะ สองคนเลยชายหญิงแบบนี้ นักเรียนก็หยิบสติกเกอร์มา ลอกเหมือนเดิม ไม่ยากนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยลอกได้เลย แล้วก็ลอกลงมา แปะไปเลยตรงนี้ นี่ เห็นไหมคะ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลย เห็นไหมคะ ให้ผู้ปกครองช่วยแกะนะคะ เด็กๆบางคนยังแกะไม่เป็น อ่า เด็กผู้ชายก็แปะลงไป มีตัวนักเรียนแล้วต้องมีใครอีก พ่อกับใครคะ พ่อกับแม่ พ่อกับแม่ก็ต้องอยู่ตรงนี้ นี่ แบบนี้ เห็นไหมคะ โอเค เดี๋ยวคุณจะลองแปะแล้วนะ นักเรียนก็ลอกสติกเกอร์เหมือนเดิม ค่อยๆลอกนะคะ นักเรียน ระวังขาดนะคะ ผู้ปกครองช่วยๆลอกเบาๆด้วยนะ แปะคุณพ่อลงไปเลย ว้าว ต่อไปเราก็แปะใครคะ คุณแม่ คุณแม่ต้องอยู่ข้างใคร ข้างคุณพ่อนั่นเอง เรียบร้อยแล้ว นี่ ครอบครัวสุขสันต์ของคุณครูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ ขณะทำกิจกรรมวันนี้นะคะ เห็นไหมคะ สัปดาห์หน้าเราจะเรียนเรื่องครอบครัวสุขสันต์สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย